อยู่กับอีกหนึ่งหนุ่มที่เรียกได้ว่านะครับเราแทบจะไม่ค่อยได้เห็นเขาแต่ว่ายังไงแนะนำตัวหนึ่งครับ
สวัสดีครับผมโรซันคานบินตวนครับ
นะครับหมายเลข
17ครับ
17 นะครับก็เป็นหนึ่งหนุ่มที่เรารอดูผลงานของเขานะครับ
ใช่
ก็เรียกว่ายังรอโอกาสอยู่นะครับวันนี้นั่งดูเพื่อนไปเล่นแล้วมีความรู้สึกไงบ้างครับ
ก็เอาใจเชียร์นะครับเพื่อนๆทุกคนก็อยากจะเล่นมาก
ครับผม
แต่ก็ด้วยความเป็นเทคนิคของโค้ชอ่ะก็ต้องยอมรับอะครับ
ครับผมวันนี้ถ้ามองรูปเกมที่เรานั่งดูเพื่อนเล่นแล้ววันนี้รูปเกมเป็นไงบ้างครับ
ผมว่าบุกเขาเยอะกว่านะเปอร์เซ็นต์ครองบอลเขาเยอะกว่าแต่ขาดด้วยการแบบจบสกอร์เงี้ย ยัง
ครับ
ไม่เด็ดขาดนะครับ
ไม่เด็ดขาดเนาะวันนี้สภาพสนามกับกรรมการตัดสินกรรมการเป็นไงบ้างครับถ้าตามสายตาของเรา
ก็งี้แหละครับ วิถีฟุตบอลมันก็มีผิดพลาดกันบ้างก็ต้องยอมรับอะครับสนามมันก็ อย่างนี้นะครับ สภาพสนามมันก็ คงอย่าแบบไม่ชินอะ
จริงๆเนาะ
ครับยังไม่ค่อยดีอะไร
ปกติของโรซันคานี่เล่นตำแหน่งอะไรครับผม
เล่นกองกลางครับ
เป็นกองกลางนะครับแล้วก็เป็นคนจังหวัด
สงขลาครับ
สงขลานะครับสงขลามีอะไรจะฝากถึงพี่น้องสงขลาหรือคนที่รู้จักไหมครับ
ก็อยากให้มาเชียร์เยอะๆครับตอนนี้ก็เหลืออีก3แต้ม3แต้มก็การันตีได้ไปแชมเปี้ยนลีกแล้วครับอยากให้มาเชียร์กันเยอะๆครับ
นะครับก็วันนี้ขอบคุณโรซันคารมากก็เป็นหนึ่งหนุ่มที่ทิศไซอยากให้ทุกคนได้รู้จักครับเพราะว่าแหมไม่ได้เห็นเขาในสนามมานานเหลือเกินนะครับก็รอโอกาสอยู่นะครับหวังว่าถ้าได้ไปแชมเปี้ยนลีกก็คงจะได้เห็นเขาในสนามนะครับวันนี้ขอบคุณโรซันคารมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ